<laughs> พี่ประสงค์ พิมพ์ซะยาว พี่สรัญญาสวัสดีค่ะ ป้าดำสวัสดีค่ะ หนูทักตามพี่ฮาจุกะ โอ้ ไม่ตาย ชนหมา บัมกับหมา หนูมาเลนถูกหนูอยู่ แต่ว่าฝั่งเนี้ย มันมีสามล้ออยู่ สามล้อสีน้ำเงินนะคะ ทุกคนก็คงรู้จักอยู่ รถสามล้อสีน้ำเงินเขาเหมือนสตาร์ทรถไม่ติดแล้วอะไรทีเนี้ย หมาบ้านนี้มันวิ่งมาเหมือนจะกัดเหมือนจะเห่าเหมือนจะอะไรอะนะ ด้วยความที่ว่าใส่เสื้อแขนยาวแล้วมันเป็นเหมือนชุดกันฝนนะ มันยาวๆนะ แล้วก็พยายามจะถีบขาสตาร์ทสามล้อน่ะ ทีนี้หมามันก็วิ่งไปเหมือนจะกัดเหมือนจะอะไร เขาก็ใช้ขาถีบแล้วมันก็วิ่งกลับมา มันก็เลยเนี่ย มาตัดหน้ารถเรา หนูขับช้าเพราะหนูจะเข้าบ้านแล้ว ตกใจเหมือนกันแหละ แต่ก็มองเห็นก่อนแล้วมันก็เลยไม่เท่าไหร่ มันก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็วิ่งหางจุดๆกลับเข้าบ้านไป หน้าหนาวหมาเยอะค่ะ <laughs> ชนค่ะ แต่ว่ารถหนูสูงไม่ค่อยเป็นอะไรหรอก มันก็จะค่อมส่วนมากนะ รถเราสูงส่วนมากมันจะไม่ชนตรงๆเท่าไหร่หรอก ถ้าไม่เหยียบ มันจะค่อมซะมากกว่า มันก็วิ่งเข้าบ้าน หนูดูอยู่ หมาบ้านพรานค่าย แต่ไม่รู้หมาเขาหรือเปล่านะ มันวิ่งเข้าตรงนั้น มันไปตายในบ้านหรือเปล่า อ๋อ ไอตัวนั้นน่ะเหรอพี่ อ๋อป้าดำ อืม เฉียวใช่ไหม ชนค่ะ แต่ว่ารถเราสูงนะแม่นก ชนเลยแหละ แต่ว่ารถเราสูงมันน่าจะคล่อมแล้วนู่นมันออกท้ายนู่นค่ะ มันออกท้ายรถเรานู่น หนูดูอยู่ <laughs> หนูดูในกระจกอะ หมามันชอบไล่มอไซค์ คือรถสามล้อเมื่อกี้เหมือนกับว่าเขาสตาร์ทรถไม่ติดแล้วทีเนี้ย เขาถีบคันสตาร์ทอยู่แล้วเขาใส่เสื้อแบบพะรุงพะรังอะนะ ใจหายหมดเดี๋ยวหนูไปลงไปส่องดูใต้ท้องรถแป๊บนึงน่าจะไม่มีอะไรพังหรอกปกติมันไม่เคยพัง มันสูง